เริ่มที่พี่ใหญ่ Klipsch ครับ ปีนี้ครบรอบ 80 ปี เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ ไฮไลท์ที่ต้องพูดถึงกันก่อนเลยก็คือลำโพง Power Gen 2 The 5 Gen 2 The 7 Gen 2 The 9 Gen 2 ครับ ต้องบอกก่อนครับว่า Gen 1 รุ่นที่แล้วคือปรากฏการณ์ครับ ในไทยเราขายไปมากกว่า 2,000 คู่ เข้าไปอยู่ในบ้านคนไทยกว่า 2,000 หลัง นี่คือเครื่องพิสูจน์ครับว่าคนไทยเชื่อใจในคุณภาพของ Klipsch ขนาดไหน มาปีนี้ Gen 2 ปรับโฉมใหม่ และก็ข้างในยังเปลี่ยนยกชุดครับ ข่าววงในยืนยันแล้วว่าภาคอิเล็กทรอนิกส์ข้างในได้วิศวกรรมจาก Onkyo มาช่วยจูนเสียงใหม่หมด ฟีเจอร์ไฮไลท์นะครับก็มี Dolby Atmos ครับ อันนี้สำคัญมาก มันช่วยจำลองมิติทางเสียงด้านสูง Virtual Height ให้โอบล้อมเหมือนโรงหนัง โดยไม่ต้องติดลำโพงเพดานนะครับ 2 Dirac Live อันนี้สำคัญมากครับ มาในตัวด้วยช่วยจูนเสียงห้องของลูกค้า มีมาในรุ่น The 7 II แล้วก็ The 9 II นะครับ แล้วก็รุ่นพี่ใหญ่อย่าง The 9 II ยังให้ช่องต่อ XLR Balance มาด้วยนะครับสำหรับสายโปรที่ต้องการความนิ่งของสัญญาณครับ รวมถึง DTS:X with Virtual X ก็ยังมีให้ด้วย